ด่วนครับพี่น้อง พ่อกับแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งจะบ่ทนอีกต่อไปกับคนคนนี้ เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง โห บ่าวโจ้ดีไซน์ไปเห็นกะตกใจนะครับ ได้หยุดเบิง ได้หยุดอ่านรายละเอียดก่อนเนาะพี่น้องครับ มันเกิดอีหยังขึ้น ก่อนที่เฮาจะไปเข้าเรื่องประเด็นตรงนั้นนะครับผม เราขออัปเดตงานก่อนนะ ขออัปเดตงานก่อนนะครับผม มื้อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแสดงอยู่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับผม ก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ โพสต์ล่าสุดนี้นะครับ เป็นโพสต์มาลัยนะครับ น้องก็บอกว่า ส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางจังหวัดเลยเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจหล่าเด้อจ้า ขอบพระคุณที่ให้การตอบรับหล่า และทีมงานหล่าอย่างดีเด้อจ้า หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่ฮักแพงเอ็นดูหล่าตลอดเด้อจ้า ขอบพระคุณที่สนับสนุนซัพพอร์ตหล่าทุกด้าน ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่าเด้อจ้า ฮักพ่อพ่อแม่เด้อจ้า แล้วก็มีช่องเกาะติดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นมาลัยนะครับ อันนี้แฮชแท็กมาลัย ช่องเกาะติดน้องอุ๋งอิ๋ง แม่ปานนะครับ แล้วก็แม่สมทรง พ่อจุลเดชนะครับผม แม่สิริแก้ว แม่ใหญ่เมืองเลยนะครับ แล้วก็มีพ่อทักษิณ แล้วก็มีแม่พรชนกนะครับ ขอบพระคุณสิ่งของมากมายที่มามอบให้หล่าเด้อจ้า และงานวันนี้นะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงอยู่ที่ วันนี้ 26 เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ 26 มกราคมนะครับ วันนี้นะครับ อย่าลืมไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ คมชัดลึกอวอร์ดได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับผม มื้อเปิดโหวตนะ เปิดโหวตวันไหน เห็นทางเพจคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ ได้ออกมาบอกว่าปลายเดือนมกราคม ก็คือใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือปลายเดือนแล้วเด้ เฮาก็ต้องมาอัปเดตกันว่าเพิ่นจะเปิดโหวตมื้อใด ส่วนท็อป 6 นะครับผม ที่เข้ารอบ 6 คนสุดท้ายในสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับผม ผู้ใดสิเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายแน่ คนแรกแหละครับ ที่เฮาฮู้เลยว่าเข้ารอบ 6 คนสุดท้าย เพราะว่าเหมือนหลุดออกมาแล้วที่ได้โทรหาทางผู้จัดการนะ ก็คือน้องยูริ โตเกียวมิวสิกนะครับผม เพิ่นบอกให้ได้เตรียมรูปเตรียมนู่นนี่นั่นแล้วว่าน้องยูริเข้ารอบแน่นอน 100% และอีกคนหนึ่งที่เข้ารอบอีก 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีหล่าของเฮานะครับ ต้องผ่านเข้ารอบอยู่แล้ว 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม และอีกที่เหลือจะมีใครบ้าง กะสิมีผมคิดว่านะ ท็อป 3 นะ มีน้องอุ๋งอิ๋ง น้องยูริ แล้วก็มีคุณนุกธนดล ส่วนอีก 3 คนนะครับ 3 คนเป็นไผ เฮาก็ยังบ่ฮู้กัน ยังบ่ฮู้เทื่อ แต่ว่าคมชัดลึกออกมาอัปเดตนี่ครับพี่น้อง เป็น 2 โพสต์เนาะ โพสต์แรกก็เป็นบอกว่าสาขา Popular Vote น้องใหม่มาแรงที่ทุกคนลุ้นมากนะครับ จากท็อป 10 คัดเหลือท็อป 6 KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะครับ กะสิมีเพิ่นก็ลงรูปท็อป 10 ที่เฮาเห็นกันนี่แหละครับพี่น้องครับ แล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในโพสต์นี้นี่นะครับ เป็นโพสต์ที่ 2 นะ นี่ มีอาอาย มีอุ๋งอิ๋งนะครับผม แล้วก็มีวงทีเร็กซ์เนาะ ส่วนล่าสุดผมก็เห็นว่าทางหมอลำสตอรี่นะครับ คุณโอ๊ตกะบอกว่า 3 ตัวเต็งของวงการหมอลำลุ้นแบบสุดนะครับผม สาขา Popular Vote จากท็อป 10 คัดเหลือท็อป 6 3 ตัวเต็งจากวงการหมอลำ มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อาอายสกุณาพร แล้วก็มีน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ จะได้กับเข้ารอบแน่นอนครับ 100% แต่ที่นี่เปิดโหวตมื้อใด เฮามาซอยกันผลักดัน ซอยกันเชียร์ แล้วก็โหวตให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นี้ไปครองครับพี่น้องครับ ยิ่งใหญ่จริงๆ งานปีนี้นะครับผม มาเบิ่งโพสต์ของที่ผมเว้าไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดครับ จากทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้น เกิดอีหยังขึ้น ผมเห็นแล้วผมขนลุกเลย เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ ได้ลงโพสต์โพสต์หนึ่งที่เป็นพื้นหลังสีแดงครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่า บางช่องดูดคลิปไปลงเรีล ถึงให้เครดิต แต่ก็ถือว่าไม่สมควรครับ หากินง่ายเกิน ไม่ต้องทำอะไรเลย รอดูดคลิปที่บ้านอย่างเดียว อ๋อ มีหลายช่องอยู่ เดี๋ยวจะเอามาให้ดู ถ้ายังไม่หยุด อ้าว แต่ผมเข้าใจทั้ง อันนี้น่าจะเป็นพ่อเอกเนาะ น่าจะเป็นพ่อเอกโพสต์นะครับ ผมเข้าใจทั้งพ่อเอกนะ คลิปคลิปหนึ่งเนี่ย กว่าเขาจะถ่ายมาลงได้ แล้วคลิปที่เอาไปว่าลงเพจลงช่องเนี่ยครับ ถ้าแม่นว่าเฮาลงในช่องของเฮาแล้ว มีคนตัดไปเฮ็ดซ้ำ ก็ต้องมีช่องใดช่องหนึ่งต้องโดนนะครับ โดนก็คือแจ้งจากทางกฎของเฟซนะ เนื้อหาซ้ำ เนื้อหาซ้ำเนี่ย อันนี้คือต้องระมัดระวัง แล้วก็ คือเห็นใจเจ้าของช่องทั้งหมดเลยนะ เห็นใจนะครับ การที่จะดูดคลิปจากช่องใดช่องหนึ่งไปลงทั้งเบิดเลย หรือไปลงตลอดบ่เฮ็ดหยังเลย มันก็บ่สมควรเหมือนพ่อเอกว่านี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าแม่นฮักน้อง ชื่นชอบน้อง ชื่นชมน้อง กะแชร์ออกไปดีกว่าได้บ่ สมมุติว่าทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่องใหญ่เพิ่นลง หรือว่าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงลง หรือว่าเป็นช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ลง หรือว่าเป็นทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจลงเนี่ย ถ้าแม่นคุณอยากจะแชร์ คุณแชร์ออกไปได้เลยครับ แชร์ออกไปหน้าเฟซ แชร์ออกไปหน้าชุมชน แชร์ออกไปได้หมดเลย นี่ก็คือเป็นการสนับสนุนน้อง แต่ก็ขอนี่แหละพี่น้องครับว่า เหมือนที่เพิ่นว่าน่ะเนาะ อย่าตัดคลิปไปลงเลย อันนี้คือพ่อเอกเนี่ยที่มาโพสต์เนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะ เรื่องนี้พี่น้องครับ เห็นด้วยครับ เห็นด้วยกับพ่อเอกมากๆครับ ว่ามี เห็นบอกว่ามีหลายช่องว่ะ จะเอามาลงให้ดู อ่ะ มาเบิ่งคอมเมนต์ว่าจังใดเนี่ย เขาบอกว่า อันนี้เห็นด้วยครับ มันแก้ยาก ไม่สมควรครับ หากินแบบไม่ลงทุนอะไรเลย เผยแพร่ทางสื่อออนไลน์อยู่ได้อยู่เถอะ อย่าไปสนับสนุนช่องหรือเพจแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยเนาะ หากินง่ายโพด นี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องครับ ถ้าแม่นฮักน้องเด้อ ถ้าแม่นอยากได้คลิปน้อง มีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่คุณเฮ็ดได้นั่นก็คือไปชมหน้าเวทีครับ แล้วก็ถ่ายมาลง ถ้ามื้อใดเพิ่นบ่มีไลฟ์สด เพิ่นบ่ได้ห้ามเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะ ฝากไว้นะนะครับพี่น้องครับ อ่ะ รักน้องอุ๋งอิ๋ง คนฮักน้องหลาย แล้วก็คนถ่าเบิ่งคลิปน้องหลาย เพราะฉะนั้นแล้วเฮากะอยากจะให้ FC แฟนคลับพ่อแม่นะครับผม ซอยเป็นหูเป็นตาเนาะ ถ้าเห็นว่าหากินง่ายๆโพดกะแจ้งไปทางพ่อเอกแม่หน่อยก็ได้เนาะพี่น้องครับ แล้วก็ให้สนับสนุนนี่ล่ะ เพจหลักๆของวง หรือว่าเพจของพ่อกับแม่น้อง หรือว่าช่องของคนในวง แล้วก็อย่าลืมช่องบ่าวโจ้ดีไซน์นำพี่น้องครับ ผมกะเป็นอีกแรงเชียร์นะครับผม สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในรูปแบบของผม ในแบบฉบับของผมคือกันนะครับผม รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือรักมาก และอย่าลืมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับ เฮาจะต้องแสดงให้โลกเห็นพี่น้องครับว่า FC แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ ไม่แพ้ใครในโลก ถ้าแม่นเฮารวมพลังกันอีหลีพี่น้องครับ FC เบิดประเทศทั่วประเทศเนี่ย จั่งใดก็ ถ้าเบิ่งโลดมื้อเปิดโหวตเนาะ ถ้าเบิ่งมื้อเปิดโหวตแล้วกันครับพี่น้อง โอเคครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ